วันนี้ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครปฐม รายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ยืนยันพบผู้ป่วยรายใหม่เพิ่ม สองร้อยสามสิบ ราย เป็นคนไทย หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ราย แรงงานต่างชาติ สี่สิบเก้า ราย รวมผู้ป่วยสะสมการระบาดระลอกใหม่ ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย มีผู้เสียชีวิตไปแล้ว ห้าสิบ ราย และพื้นที่พบผู้ป่วยมากที่สุด สาม อันดับคือ อำเภอเมืองนครปฐม เก้าสิบเจ็ด ราย อำเภอสามพราน แปดสิบแปด ราย อำเภอนครชัยศรี สิบสี่ ราย